สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาอธิบายวิธีการใช้งานสำหรับหนูเล็กเว็บแอปพลิเคชันและอุปกรณ์สำหรับบันทึกข้อมูลสุขภาพเบื้องต้นกันค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะพิมพ์หนูเล็ก kmutt.web.app ค่ะ แล้วก็จะขึ้นหน้าเว็บขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยกดสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ สมัครสมาชิกนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกรอกชื่อนามสกุลแล้วก็อีเมล จากนั้นนะคะแล้วก็กรอกรหัสผ่านเนี่ยให้ถูกต้องค่ะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกรูปภาพโปรไฟล์ได้จากคลังรูปภาพของเพื่อนๆเลยนะคะ จากนั้นค่ะก็สามารถปรับขนาดรูปภาพได้นะคะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยกดสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ ระบบนะคะจะทำการส่งอีเมลเข้าไปยังอีเมลของเพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยกดเข้าไปยืนยันอีเมลได้เลยนะคะ เมื่อยืนยันอีเมลสำเร็จแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกลับมาที่เบราว์เซอร์เดิมนะคะ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดตรวจสุขภาพค่ะ จะได้ QR code ค่ะ นำ QR code เนี่ยไปสแกนที่เครื่องได้เลย ที่เครื่องนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยกดสแกน QR code นำ QR code ที่ได้จากมือถือนะคะ มาสแกนที่หน้าเครื่องได้เลย เมื่อสแกนสำเร็จแล้วนะคะ จะขึ้นหน้าต่างให้เพื่อนๆกดยืนยันค่ะ จากนั้นนะคะจะมีเมนูให้เพื่อนๆเลือกสิ่งที่อยากจะตรวจได้เลย โดยครั้งนี้เราจะเลือกตรวจทั้งหมด จะมีคำแนะนำการใช้งานให้เพื่อนๆเนี่ยทำตามวิธีการใช้งานที่อยู่ที่หน้าเครื่องได้เลย โดยการชั่งน้ำหนักเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเนี่ยยืนบนเครื่องชั่งนะคะ จากนั้นค่ะจะมาวัดอุณหภูมิร่างกายกันนะคะ โดยให้เอาเข้าไปใกล้ที่เซ็นเซอร์นะคะ โดยเซ็นเซอร์เนี่ยก็จะมีระบบตรวจจับนะคะ แล้วก็จะขึ้นเป็นเซ็นเซอร์สีแดง ในส่วนของความดันนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยสวมปลอกแขนเข้าไปค่ะ ตามคลิปวิดีโอเลยค่ะ แล้วก็รัดสายรัดนะคะ โดยที่หน้าจอนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยกดค้างไว้นะคะ สายวัดก็จะทำการรัดเข้าไปนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ถอดออกค่ะ แล้วก็นำสายรัดเนี่ยวางไว้ที่เดิมนะคะ จากนั้นจะเป็นการวัดชีพจรและออกซิเจนในเลือดนะคะ โดยให้เพื่อนๆเนี่ยสวมนิ้วเข้าไปที่เครื่องค่ะ แล้วก็กดปุ่ม จากนั้นนะคะรอสักครู่ค่ะ เพื่อให้ระบบทำการบันทึกข้อมูลทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะขึ้นข้อมูลสุขภาพของเพื่อนๆเป็นสรุปชาร์ตขึ้นมาแบบนี้ กลับมาที่ตัวเว็บ จะแสดงข้อมูลที่เพิ่งวัดไปเมื่อสักครู่ เมื่อกดที่แถบเมนู ให้เลือกบันทึกข้อมูลสุขภาพ จะเป็นภาพรวมของสุขภาพทั้งหมด จากนั้นก็จะแบ่งออกเป็นแต่ละประเด็น มีเกณฑ์คำแนะนำสำหรับประเด็นนั้นๆ นอกจากนี้ยังมีกราฟบันทึกข้อมูลสุขภาพย้อนหลัง ทั้งกราฟเส้นและกราฟแท่ง มีความหมายของแต่ละประเด็นเพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจ นี่คืออุณหภูมิร่างกาย ความดันโลหิต ชีพจร และออกซิเจนในเลือด นอกจากนี้ยังมีบทความเกี่ยวกับสุขภาพ โดยผู้ใช้แต่ละคนจะมีบทความขึ้นไม่เหมือนกัน แล้วแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ไหน นี่จะเป็นลักษณะของบทความ นอกจากนี้ยังสามารถแชทกับแอดมินได้อีกด้วย ในส่วนการทำงานของแอดมิน ให้เพื่อนๆเข้าสู่ระบบ เราจะเข้าใช้งานในฐานะแอดมิน เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว จะมีภาพรวมในส่วนของสมาชิกในแต่ละประเด็นว่าอยู่ในเกณฑ์ไหน แต่ละเกณฑ์มีกี่คน สามารถดูภาพรวมของสมาชิกได้ทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีตัวกรองที่เพื่อนๆสามารถกรองได้เลยว่าต้องการดูคนที่มีน้ำหนักเท่านี้กี่คน ความดันไม่ปกติกี่คน หรือในประเด็นอื่นๆในเกณฑ์ที่เพื่อนๆสนใจ สามารถดูข้อมูลสุขภาพโดยละเอียดของสมาชิกแต่ละคนได้ และสามารถเช็คย้อนหลังได้ ดูข้อมูลของสมาชิกแต่ละคนได้ทั้งในรูปแบบของกราฟและแบบของเส้น มีแชทที่สมาชิกส่งข้อความเข้ามาสอบถาม เพื่อให้แอดมินสามารถตอบข้อสงสัยแก่สมาชิกได้ นอกจากนี้ยังมีชาร์ตข้อมูลสุขภาพของสมาชิก เพื่อให้สามารถดูได้อย่างสะดวก ในส่วนของบทความ แอดมินสามารถดูบทความทั้งหมดได้ สามารถเพิ่มบทความใหม่ได้ และสามารถเลือกได้ว่าต้องการให้บทความที่เพิ่มนั้น อยากแนะนำให้กับสมาชิกที่อยู่ในเกณฑ์ใด เมื่อเราใส่ข้อมูลในบทความเรียบร้อยแล้ว ให้กดบันทึก บทความจะถูกอัปโหลดลงไปยังตัวเว็บ แอดมินสามารถจัดการกับบทความได้โดยการลบบทความนั้นทิ้ง นอกจากนี้แอดมินยังสามารถแก้ไขบทความที่ถูกอัปโหลดไปแล้วได้อีกด้วย และนี่คือวิธีการใช้งานของหนูเล็ก เว็บแอปพลิเคชันและอุปกรณ์สำหรับบันทึกข้อมูลสุขภาพเบื้องต้น